สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้กี้มาอัปเดต เรื่องฝนฟ้าวันนี้ ลักษณะฝนวันนี้จะคล้ายเมื่อวานนะคะ ก็จะตกบ่ายค่ำและกระจายเป็นแห่งๆ เข้าใจคนรอฝนเลย ฝนจะลดนะวันนี้ แต่อีก หนึ่งถึงสอง วันฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับค่ะ กี้เช็คเรดาร์ตรวจฝนให้สำหรับกลุ่มฝนเช้านี้ ภาคเหนือไม่มีกลุ่มฝน ภาคอีสานไม่มีกลุ่มฝนนะคะ ภาคกลางอยู่ที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการ และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกอยู่ที่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้อยู่ที่ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ รวมทั้งสตูลและยะลาด้วยค่ะ กลุ่มฝนเช้านี้ก็ให้ระมัดระวังฝนตกหนักอยู่ที่แถวแถวเทศบาลภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลานะคะ ก็อาจจะมีฝนตกหนัก ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน หากมีความอัปเดต คืบหน้าอย่างไรจะรีบนำข่าวสารมารายงานมาแจ้งให้ทราบจ้าไปก่อนจ้า บ๊ายบาย